สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ทางร้านก็มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ เป็น KUBOTA L สามหกศูนย์แปด ดี ที ปี ห้าสี่ ค่ะ คันนี้เดิมทั้งคันเลยค่ะ สวยมาก ยางดีสีเส้นค่ะ คันนี้เพิ่งถึงร้านเมื่อเช้านี้นะคะ เดี๋ยวรอล้างค่ะ เดิมๆทุกจุดเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้าแล้วก็เป็นผาน ผานพวนค่ะ ผานพวนห้าใบตาช้างค่ะ คัดท้ายแน่นๆค่ะ ใบผานก็เหลือเต็มค่ะ เป็นผานยี่สิบสองคูณห้าใบตาช้างค่ะ อ่า เดี๋ยวมาชมด้านท้ายกันเลยค่ะ คันนี้ยางหลังสวยมากค่ะ มีข้อต่อพ่วงมาด้วยนะคะ คันนี้ แล้วก็ แขนกลางค่ะ แขนกลางก็ ใส่ให้ใหม่ค่ะ โซ่ข้าง แขนตั้งต้องปรับตั้งได้ทุกจุดนะคะ คันนี้พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ สวยมาก คันนี้ใช้งานได้ เก้าร้อย เก้าร้อยเก้าสิบหก ชั่วโมงค่ะ คันนี้ใช้งานน้อยค่ะ เป็นรถบ้านเดิมๆเลย ท่านใดที่กำลังมองหา KUBOTA L สามหกศูนย์แปด ดี ที อยู่ก็คันนี้เลยค่ะ พร้อมใช้งานได้ทันทีเลย เครื่องเกียร์ปั๊มแน่นค่ะ สีเดิมๆค่ะ คันนี้ขายไม่แพงค่ะ ขายในราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พร้อมอุปกรณ์สองชิ้นไปเลยค่ะ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะคะ หลังคาก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยค่ะ พร้อมใช้งานเลย คันนี้ไม่เคยผ่าคลัตช์นะคะ คลัตช์เดิมๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชมรีวิวการทำงานของ KUBOTA L สามหกศูนย์แปด ดี ที ปี ห้าสี่กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองดันดินดูเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไถดูค่ะ เสียงเดินเรียบค่ะ นิ่มมาก ลูกหมากก็แน่นๆนะคะ อ่า หางขึ้นลงเร็วค่ะ รถออกจากร้านต้องไม่มีรั่วซึมนะคะ ทางร้านเก็บให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา KUBOTA L สามหกศูนย์แปด อยู่ต้องคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองไถ ไถดูนะคะ ไถ ไถดินดูค่ะ รถคันนี้ใช้งานน้อยนะคะ ใช้งานได้ เก้าร้อยเก้าสิบหก ชั่วโมงค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ คันนี้ขายในราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อุปกรณ์สองชิ้นตาช้างค่ะ รถเพิ่งมาถึงร้านเมื่อเช้าค่ะ แล้วเดี๋ยวรอล้างแล้วก็เก็บงานอีกนิดหน่อยก็สวยอะค่ะ เพราะว่าเครื่องเกียร์ปั้มดีนะคะ คันนี้พร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวทางร้านก็จะเช็คระบบ ซีลแล้วก็ระบบไฟเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ค่ะ ท่านใดที่มาไม่ถูกนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามเส้นทางได้ค่ะ ร้านติดสามแยกเหล่านาดีค่ะ อยู่เส้นถนน ระหว่างถนนเส้น สี่แยกไฟแดงบ้านทุ่ม อำเภอพระยืนค่ะ ทางมาอำเภอมันจาค่ะ พร้อมใช้งานเลยค่ะคันนี้ เสียงเดินเรียบค่ะ เสียงนิ่มมากค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชมเครื่องยนต์ใกล้ๆกันเลยค่ะ สีเดิมๆค่ะ เครื่องยนต์สีเดิมๆนะคะ เดี๋ยวรอล้างนะคะ รถเพิ่งถึงเมื่อเช้า รอล้างพรุ่งนี้ค่ะ แล้วก็เก็บงานอีกนิดหน่อยก็สวยแล้วค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ทางร้านส่งฟรีภายใน สองร้อย กิโลเมตรแรกค่ะ ส่งลูกค้าฟรีถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ภายใน สองร้อย กิโลเมตรแรกค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูรถไถมาเทสรถไถก็สามารถโทรสั่งจอง มาจำออนไลน์ได้นะคะ มาจำขั้นต่ำก็ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ทางร้านก็เก็บงานให้เรียบร้อย ไปส่ง ฟรีภายใน สองร้อย กิโลเมตรแรกถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ทางร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นก็ขอจบการรีวิวรถไถ KUBOTA L สามหกศูนย์แปด ดี ที ปี ห้าสี่ เพียงเท่านี้นะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปวิดีโอด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิว รถไถคูโบต้ายันมาคันสวยๆให้ชมอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ